เกมที่เสริมสร้างทั้งทีมเวิร์ก
เอาเลย
และมิตรภาพ
ขอใครตายหมานะ
เอาไอ้ก้อนโคตรหมา ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน battleblock theater
มันแบบ โอ้โห
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเรืออยู่ลำหนึ่ง โอ้โห เสียงเรือ เรือเพื่อนเพื่อนลาด ไปเดินหาดินแดนขนม
มึง แล้วพูดอย่างนี้กูไม่ต้องแปลก็ได้ไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
อย่างนี้กูก็รู้ไอ้สัตว์
มีพายุมาจากไหนไม่รู้ โอ้กลาหลไปหมดเลย เย้เริ่มแล้วว่าด่านแรก เอ้ยรอกูด้วย เอ้ยโอ้โห เกมเพิ่งเริ่มไอ้เหี้ย
ขอโทษ
เพจนี้อันสุดท้ายแล้วก็เข้าเส้นชัยแล้วปะ โอเค เส้นชัยอยู่ไหนวะ อุ้ย
เฮ้ยมันเอ้ยน้อง
กูขอโทษ กูขอโทษ เชี่ยเกมก็ไม่ได้ยากนี่หว่า พวกเรานี่ก็ใช้ได้นะเว้ย
มึงด่านสองไอ้สัตว์
<laughs> มา น้องนันสามเว้ย ชิวๆ โอ้โห ไหวเปล่าวะ
มึงแดกไปทุกอัน ไอ้เหี้ย
มาเร็วอาก้อนน้องรัก มาเร็ว
เฮ้ย
เอาหน่อยเดี๋ยวอาก้อน เรื่องแค่นี้กูว่ามึงทำได้นะเว้ย แบบนี้โดนกูนะ โอ้โห
ไอ้โง่
โชคดีไปโชคดีไป
ไอ้กูผ่านแม่ง
นั่นนะ
เว้ยเว้ย
โอเคเพื่อน
ไอ้มึงจะอะไร จืนวางรู้เปล่า
เดี๋ยวนะ ไออาร์กอนมันตกเองนี่หว่า กูเพิ่งเห็น ไม่ใช่ความผิดของกูด้วยซ้ำอะ โอ้โห ไม่น้องดูนี่นะ เอ้ย
What the fuck are you doing
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ย
ขอโทษครับน้อง ขอโทษเฮีย
น้องเราเริ่มเป็นภาระสุด
ไม่
เดี๋ยวพี่ขอ
มา
เอาไม่ขอเลย
กูกลัวจริงละกูเอาจริงละแต่มึงบูทกูขึ้นก่อนเออ
น้อง
น้องเห็นแพทเทิร์นปะ ดู วิ่ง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  โอ้โห
มึงไม่ควรไปจับตรงนั้นมันก็เกิดตรงนั้นก่อนดิเฮ้ย
เอ้ย รอกูด้วยดิเพื่อน อุ๊ย
ป้า
นี่น้องเช้าอ่ะ มาพายเรือ เอ้ยนั่นน่ะมึงคิดกูไม่รู้เลยเหรอ เอ้ย โอ้โห ไป
อ๋อ
น้อง โอ้โห ฮะ โอ้โห
อ่ะอ๋อพูด เท้าเอวเลยเหี้ยเท้าเอวแล้วมึงนี่
โอเค โทษครับพี่ โทษครับพี่อ่ะ เดี๋ยวเล่นดีๆแล้ว เดี๋ยวเล่นดีๆแล้ว มา <laughs> คือถ้ามึงเล่นแบบนี้
ไอ้เด็กเหี้ย
โอ้ เอ้ย
กูไปแล้ว
มันปีนหัวข้ามไปได้เลยเหรอ
กูไม่
เฮ้ยรอผมก่อนพี่
เออควักเลย
โอ้โห
ไม่ต้องไปกระแทกกระแทก
เออรู้ เฮ้ยน้องรับแล้วโอ้โหน้องเรือเป็นไรอ่ะ
ต้องไปกระแทกลำแสงไงมัน
ไม่รับกันเลย เออ
แค่เดา
มาอากอนรับมือ
ไอ้เหี้ย
เพื่อที่เราเตือนใจกลางทันอ่ะ
มึงเล่น ดีๆ
โอเคครับเดี๋ยวเล่นดีๆแล้วเดี๋ยวเล่นดีๆละ
ไม่ออก
เชี่ยกูเห็นว่ากูอัดเสียงเกมผิดช่องอ่ะโอ้ ทำโฮเล่นตลกใหม่ดิอ้า
เออ
ตะโกนดิ
พอเอาพอเอาพอเอากูรอให้อยู่กูรอให้อยู่
เคเพื่อนไว้ใจกูได้เลย โอ้ย
ป้า มึงได้จบเหอะขอร้อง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 สปิดรัน
กูอะดิที่เป็นคนพูด
กูเนี่ยต้องเป็นคนพูดมึงโยนอย่างเดียวเลย
แม่ง เอ๊บ แม่งโดดยากโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ไม่ความผิดกูนะ <laughs> ไม่ความผิดกูนะ
โอ้โหเลย
อย่าตายก่อนละกัน น้องขึ้นมาดิ น้องบินไรอ่ะน้องบินไร โอ้ท้อว่ะ
ไอ้ป้อเอ้ยมึงจะไปตายทำไมวะ
ไม่ใช่มึงอ่ะ
พอกูแบกมึงก็
นั่นน่ะ
มึงไปตายอีกแล้ว
ไม่ใช่กูนะไม่ใช่กูนะ ทางออกอยู่ตรงหน้าแล้วเพื่อน โอ้
โอ้
มันเป็นไปได้ด้วยเหรอวะ
เป็นอะไรวะมึงเป็นอะไร
กูไม่รู้
เล่นขอเมมขอเมมขอร้องขอร้อง
ได้มึงก็อย่าตายแล้วกัน
เมมให้กูหน่อย
ได้เดี๋ยวกูเมมละ มึงไป
ขอร้องขอร้องเมมให้กูหน่อย
โอ
ขอร้องขอร้อง
เคกูเมมมากูเมม นอ ฮะ
มึงตายโง่อะ
มา
อะไร
หนึ่ง
อะไรกูไม่เคยเห็น ตายโง่ชิบหายเลยครับ
เกินไปว่ะน้อง
ตั้งแต่เกิดมานะครับ เห็นคนเล่นเกมเล่นคอนหรือคนเล่นเกมกากกับแฟนกูก็มึงนี่แหละ
กูเข้าใจแล้ว อ้าวน้องเด็กวันนาบีอยู่ด้านหลังไปดูพี่ทำหน่อย เออ ฮักอ้อ
ขอโทขอโทษครับ
โอ้โห ท้อ โอ้ย โอ้ นั่นแหละทรงเดียวกันเลยทรงเดียวกูเลย
เมมเมมขอร้องขอร้องเมมที
มาเมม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 มาเมมเมม
เมม
เมมเมม
เมมเมมเมมพ่อขอร้องเมมเมม เฮ้ย บัก
เอาอีกโอ้โห
โอ้โห
กูรู้แล้วทำไงอ่ะก็ลบเพื่อนลบ
แม่งโยนระเบิดใส่กู
โอ้ มึงดันก็ไม่ได้มึงทำอะไรได้บ้างวะ ต้องกูโยน
เรือไม่ได้
กากนะครับ
เออ
มาตรงนี้เอาดีๆนะ
โอ้ย
แน่
อุ้ย
แน่
เกือบตั้งแต่ไม่ได้
เอ๊ะมันเป็นอะไรวะแมว เอ้ยเอ้ยโอ้โห
พ่อขอร้องขอร้องเมมหน่อยเมมหน่อยมือกูชาอะไรเหี้ยไม่มีความรู้สึกเลย โอ้
เออขอโทษครับพี่ขอนั่นน่ะไอ้เฮียแมว ไออากอน ท้ออ่ะ
ยผลักกูทำ โอ้โห
มันไปได้ด้วยเหรอวะอากอนกูขอร้องถ้ามึงตายนะ ไอเชี่ยโอ้โหเกมก็ไม่ได้ยากนะครับ
แบบแม่งก็ไม่ได้ยากเหี้ยอะไรนะ
แต่พอเลิกเกมนี้
เล่นเป็นชั่วโมง